อุ้ยเยลลี่หลุดออกมาแล้วไข่ดาว
สวัสดีค่ะเรากลับมารีวิว อัน นี้ กันเลย
คืออะไรคะนี้เยลลี่อะไรคะ
เยลลี่ไข่ดาว
โอเคค่ะ
เรามาแกะให้ดู
อ่าแกะอัน
ข้ามเลยนะคะก็แกะด้วย
มีข้างในมีอะไรบ้างคะไหนดูสิ ไหนมีส้อม มีช้อนเหรอใช่ไหมช้อนไว้ตัดไข่ดาวเหรอ
อันนี้ อันนี้มีงานนี้สอน
อ๋อมันคนละฝั่งกันใช่ไหมลูก
ใช่
แล้วก็มีอะไรอีกคะ
ค่ะ
ผงเหรอคะ สองอันเลย แล้วก็ ช็อกโกแลต
เดี๋ยวเรามาแกะกัน
แล้วมีไข่ดาวมีกระทะด้วยนะคะ
ป๊าป๊าแกะอันนี้มา โอเคค่ะ
โอ้ เทลงไปเลยมันคืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยเม็ดป๊อปแปะแน่เลยเนี่ย
เม็ดปกเป็ดค่ะ
อ่ะแกะอีกอันนึงสิ แกะได้ไหม
ไม่ได้
อ่าป๊าป๊าแกะให้
ผู้ปกครองต้องให้แกะให้นะคะต้องแกะที่มีกระดุมนะคะ
อะไรนะคะ
ต้องแกะที่มีกระดุมนะคะ
อ่ะได้แล้วค่ะ
ปกไปอีกแล้วค่ะ
อืม
โป๊ะเป๊ะ
โอเคค่ะใส่ไข่ดาวไว้ก่อนค่ะ แกะไข่ดาว แกะได้ไหม แกะได้ไหมคะ
เฮ้ยมัน ได้ยินเสียงด้วยค่ะ ไม่ต้องใช้ฟันแกะ
ป๊าป๊าแกะให้มา ป๊าป๊าแกะให้
เป็นเปลือกได้ไงเนี่ย
นี่ก็แกะเสร็จแล้วนะคะอ่ะพี่วาเทเลย คว่ำไหมคว่ำไปเลย คว่ำไปเอ้าแล้วไข่ดาวมันก็ไม่ขึ้นเลยอย่างเงี้ยโอ้โหมีเสียงป๊อปแป๊ะด้วย พลิกไข่ดาวขึ้นมา
ที่ไข่ดาวไหนอะ ที่ไข่ดาว
อืม
ได้ละ
เดือดตอนนี้กำลังเดือดนะคะแกะช็อกโกแลตด้วย อ่าช็อกโกแลตราดข้างบน โอ้
แป๊ะหมดเลย
เอาหกเลย
พี่มาเร็ว
พี่ว่าทำหกเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เสียงป๊อปแป้งไม่หยุดเลยนะอ่ะพี่วาลองสิ
เสร็จแล้ว
ช้อนมีดส้อมพร้อมไหนอุปกรณ์ มาโชว์อุปกรณ์ให้เพื่อนๆดูสิ โอ้โห อ้าวจับ
นี่ค่ะเป็นเบนน้ำเลยค่ะ
น้ำเลยค่ะ เดือดเลยใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราอะเอาไป ไข่ดาววางไว้ตรงนู้นค่ะ
กินได้ลูกกินได้
อืม
หั่นสิ หั่น
เดี๋ยว
หั่นเลยหั่น
เดี๋ยวเราอะเอาไปกัน
อร่อยไหมคะ รสชาติเป็นไง
ใส่ที่ เริ่มแล้วนะคะ
พี่วางหั่นไปแล้วนะคะ
โอแปะไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ใช่ไหมคะทุกคน
ซ่อมจับ
นี่ ป๊า แล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูนี้ก่อน ไม่มี จะไม่โอเป็นอีกอันหนึ่ง ทำไมพี่ทำไมพี่มาแกะได้ล่ะคะ แต่พี่มาแกะแค่เนี้ย เนี่ย พี่มาแกะไม่ได้เลย ตรงนี้มีรอยไหม ฮะ อุ้ย โป๊ะเป๊ะเลยค่ะ บอกแปะไปนะคะ ใช่ใช่เจอกัน
โอ้โห เขย่าไปเลยลูก
ไม่เอาไง ทุกคน ฮัลโหลแล้วค่ะ เริ่มแล้ว เรามาแกะต้องเลยแกะแล้ว ปีบเรากินแต่แบบนี้แหละค่ะ
ไม่ใส่ช็อกโกแลตเหรอลูก
ไม่ใช่ พี่เลยก็พี่เอวาเลยก็ต้องแกะ เลย ต้องจับมีดเปล่าๆนะคะเดี๋ยวมัน
โอ้ยเยลลี่หลุดลงมาแล้วไข่ดาว ว้าว
เอาซอสเอาส้ม
นี่ซ่อม
ป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาให้เราเหรอคะ ป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาให้หนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อจากที่ไหนนะคะป๊าป๊า
อ่าลาซาด้า
ชอบ ตาตาตาหา ตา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 ได้เลยนะคะ
ลาซาด้าต้องเข้าแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้พี่เอวาเล่นแล้วเนี่ย อันนี้พี่เอวาเล่นแล้วเนี่ยใช่ไหม
ใช่ ลองชิมเพื่อนๆรอลุ้นอยู่เนี่ยว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
อร่อย
ทำไมทำหน้างั้นนะ
เยี่ยม
อ่ะ
พี่เอวาเล่นแล้ว
ก่อน
ให้เล่นอันนี้เหรอ
ชิมก่อนเลย เอามือหยิบเลยด้วย หยิบมา
พี่เอวาต้องไปล้างมือด้วย
อ่าอ่ะว่า
เต็งกระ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 เต็ง กระเต็ง
อ่ะลองดูสิ
เฮ้ยมันหายมันหายแล้วค่ะ
ลองกินสิลูก
มันหายไปแล้ว
ลองกินลองกินสิ เอา เป็นไงคะ ฮะ ไม่อร่อยเหรอ ฮะ
พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ